ย้อนรอยสองเพื่อนรักแตงโม พิ้งกี้ออกรายการด้วยกันครั้งสุดท้ายก่อนกลายเป็นตำนาน การจากลารูปแบบไหนก็เจ็บไม่แพ้กันบางคนจากไปไกลแสนไกลไม่มีวันหวนคือมาบางคนต้องจากลาแต่ไม่รู้อีกนานแค่ไหนที่จะได้พบกันอีกดั่งสองเพื่อนรักดาราสาวอย่างแตงโมนิดาและพิงกี้สาวิกาที่ฝ่ามรถชีวิตมาอย่างหนักหนาจริงๆวันนี้เลยจะมาขอย้อนรอยถึงเรื่องราวของสองเพื่อนซี้หลังออกรายการด้วยครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ยากจะทำใจกันค่ะ ชมคลิป เริ่มจากทั้งคู่นั้นได้มาออกรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเมื่อวันที่เก้า ธนาคาร ค สองพันยี่สิบเอ็ด ความสัมพันธ์ ยี่สิบเอ็ด ปีเพื่อนซี้เผยเรื่องลับที่ไม่เคยบอกตั้งแต่ช่วงสมัยเรียนด้วยกันจนถึงปัจจุบันพร้อมเรื่องรักๆและการทำงานของทั้งคู่ ซึ่งเราจะได้เห็นความซี้ปึกที่หาไม่ได้จากที่ไหนแล้วจริงๆซึ่งหลังจากนั้นผ่านไปเพียงหนึ่งเดือนได้มีข่าวที่น่าตกใจเกิดขึ้นหลังจากที่สาวแตงโตได้พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้สะพานพระรามเจ็ดช่วงท่าเรือพิบูลสงครามของช่วงดึกวันที่ ยี่สิบสี่ กพ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้เวลานานกว่าหลายชั่วโมง ก็ยังไม่พบร่างของดาราสาวทำให้ทุกคนต้องเฝ้าติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในที่สุดหน่วยกู้ภัยทางน้ำก็พบร่างของสาวแตงโตในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กพ ท่ามกลางความสะเทือนใจของแฟนๆคนในครอบครัวและผู้ติดตามข่าวที่เอาใจช่วยในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งหลังจากนั้นก็เกิดคดีความที่ยื้อเยื้อมานานหลายเดือนและมีการสอบสวนเพื่อนๆของสาวแตงโมที่ร่วมขึ้นเรือไปในครั้งนั้นอย่างเข้มงวดเนื่องจากหลายคนคาดการณ์ว่านั่นไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุธรรมดาตามที่พวกเขาให้การไว้ว่าสาวแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือก่อนพลัดตกลงไป แต่อย่างไรจนกระทั่งวันที่ ยี่สิบหก เมษายนตำรวจได้แถลงปิดคดี โดยจากการสรุปทั้งหมดทำให้ตำรวจเชื่อได้ว่าคนบนเรือมีการกระทำโดยประมาทจนทำให้ดาราสาวถึงแก่ชีวิตแต่จะกระทำการด้วยวิธีใดข้อมูลเหล่านี้อยู่ในสำนวนไม่สามารถเปิดเผยได้ซึ่งหลังจากนั้นทอก็ได้จัดพิธีไว้อาลัยดาราสาวตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็มีครอบครัวเพื่อนๆร่วมวงการและแฟนๆเข้าไปร่วมพิธีอย่างมากมาย รวมถึงสาวพิงกี้ที่ก็กลั้นในน้ำตาไม่อยู่ต่อการจากไปของเพื่อนสาวในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน แต่ล่าสุดหลังจากผ่านเรื่องราวของสาวแตงโมไปได้เพียงหกเดือนก็เกิดข่าวช็อกวงการอีกครั้งหลังสาวพิงกี้ถูกศาลตัดสินจำคุกพร้อมแม่และพี่ชายโดยไม่ให้ประกันตัวชั่วคราวในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สค สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาในความผิดทุจริตหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงและร่วมกันฉ้อโกงจากการชักชวนประชาชนให้ร่วมลงทุนแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี มีมูลค่าความเสียหายกว่า สองพัน ล้านบาท โดยถูกนำตัวฝากขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางจนตอนนี้ผ่านไปเป็นเวลา ห้า วันได้มีรายงานว่าสาวพิงกี้มีอาการเครียดและร้องไห้ในขณะที่เพื่อนๆค่อยเริ่มออกมาโพสต์ข้อความเพื่อส่งกำลังใจให้ดาราอย่างงอมากมายเลยทีเดียวพร้อมกับพากันแชร์คลิปของเธอที่เคยไปให้ปากคำกับตำรวจและออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยแววตาเศร้าแม้ใบหน้าจะยิ้มแย้มซึ่งเป็นอะไรที่สะเทือนใจไม่น้อย แต่อย่างไรจากรายงานข่าวเปอร์เซ็นต์ที่เธอจะได้ออกมาในเร็ววันนี้น้อยมากๆแต่หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปในขณะที่หลายคนก็ขอให้เธอเรื่องราวนี้ไปให้ได้เช่นเดียวกัน